ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับพี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลเนาะ วันนี้ก็ไม่ได้ออกไปนานะครับ นั่งทำคลิปอยู่ที่บ้านเนาะ ให้กับพี่น้องได้รับชมกัน ก็เนื่องจากว่านะครับ ก็ต้องเตรียมตัวนะครับ ที่จะไปประชุมเนาะ ไปอยู่อุบลนะครับ พรุ่งนี้เช้าเนาะ เลยต้องเตรียมตัวที่จะเดินทางเนาะ ก็เลยทำคลิปอยู่ที่บ้านเนาะ เพื่อที่จะให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับ ก็วันนี้นะครับ ลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์หวยลาวพัฒนานะครับ งวดวันศุกร์ วันศุกร์ที่ 22 ธันวาคม 2566 นะครับ ก็ต้องรีบทำนะครับ ตอนต้องไปประชุมประมาณ 3 วันนะครับ ส่วนงวดวันจันทร์นะครับ ลุงก็หลังจากกลับมาจากประชุมเนาะ ตอนเย็นวันอาทิตย์เนาะ ไม่รู้จะถึงบ้านเวลาไหนนะครับ ก็อาจจะทำคลิปตอนกลางคืนเนาะ หรือไม่ก็ตอนเช้าวันจันทร์นะครับ ก็อาจจะอัปโหลดให้พี่น้องได้รับชมช้าไปนิดนึงนะครับ แล้วก็จะทำให้ทันนะครับ กับงวดวันจันทร์นะครับ ก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้านะครับ กรณีที่ทำช้านะครับ ส่วนงวดวันศุกร์นี้เนาะ ลักษณะของสูตรหรือว่ากลุ่มตัวเลขนะครับ ที่ลุงจะวางไว้ให้เนาะ จะเป็นยังไงนะครับ ก็ไปติดตามรับชมกันครับ การเทียบสูตรในวันนี้นะครับ ลุงตั่นก็จะใช้สูตรสองสูตรนะครับ มาเทียบกันเหมือนเดิม แต่ว่า จำนวนผลลัพธ์เนาะก็จะมีน้อยนิดนึงนะครับ เพราะว่าจะเทียบสถิติได้ไม่มากนะครับ บางสูตรก็จะมีแค่ 2 แถวนะครับ ก็มาดูเนาะงวดวันที่ 22 ธันวาคมนี้นะครับ ผลลัพธ์ของสูตรไหน <coughs> จะเป็นยังไงนะครับ มาดูสูตรนี้ก่อนเนาะเหมือนกัน 2 ตัวนะครับ ผลลัพธ์เนาะผลลัพธ์แถวที่ 1 ก็คือ 2 เนาะผลลัพธ์แถวที่ 2 4 แถวที่ 3 ก็ 4 เหมือนกันนะครับเอาไปบวกลบ 1 เนาะตัวนี้ก็เป็น 3 ตัวนี้ก็จะเป็น 1 นะครับ ตัวนี้ 4 4 แล้วก็เป็น 5 เนาะเป็น 3 เนาะตัวนี้เหมือนกันนะครับ สูตรนี้นะครับได้ผลลัพธ์ 3 แถวนะครับได้ 3 แถว ส่วนฝั่งนี้ได้ 2 แถวเนาะก็จะแถวที่ 1 ก็จะเป็น 8 เนาะแถวที่ 2 จะเป็น 1 นะครับ เมื่อเอาไปบวกลบ 1 จะได้ 9 เนาะตัวนี้ได้ 7ตัวนี้จะเป็น 2 แล้วก็เป็น 0 นะครับก็คือผลลัพธ์แต่ละสูตรนะจะได้ประมาณนี้นะครับทีนี้ก็มาดูเทียบมาดูสถิตินะครับของแต่ละสูตรนะก็จะใช้สถิติ 3 งวดเหมือนกันนะครับ มาดูฝั่งนี้ก่อนนะครับ ฝั่งนี้เมื่อมี 3 แถวนะครับสถิติก็ต้องเป็น 3 แถวนะครับ เหมือนกันเนาะงวดที่ 1 ก็จะมี 3 4 2 เนาะงวดที่ 2 ก็คือ 5 5 3แล้วก็งวดที่ 3 3 5 3 5 3 เนาะจะสังเกตเห็นว่าเนาะงวดที่ 2 กับงวดที่ 3 เนี่ยมีตัวเลข 53 เนาะที่เหมือนกันนะครับทีนี้มาดูฝั่งนี้เนาะฝั่งนี้ก็ 3 งวดเหมือนกันเนาะแต่จะเป็นแค่ 2 ตัวนะครับ เพราะว่ามี 2 แถวนะครับ งวดที่ 1 ก็จะมี 19 งวดที่ 2 29 เนาะ แล้วก็งวดที่ 3 18 สูตรนี้เนาะ มีหลักหน่วยนะครับ ได้มา 9 เนาะ หลักหน่วยมา 9 แล้วก็หลัก 10 1 มา 2 งวดเนาะ ทีนี้ก็มาดูการวางเลขเนาะ เอาเลขเด่นก่อนนะครับ เด่นเนาะ เด่นจะเป็นตัวไหนนะครับ ก็มาดูกันนะครับ งวดนี้นะครับ ลุงให้เด่นอยู่ที่ 2 3 5 แล้วก็ 9 เนาะ ทีนี้ก็ลองมาจับชุดดู ก็จะเริ่มจากตัวเลขที่มีลำดับที่น้อยขึ้นไปนะครับ ก็จะเริ่มต้นที่คู่นี้เลยเนาะ ก็คือ 18 19 29 42 51 53 55 64 74 แล้วก็ 75 เนาะ ทีนี้ก็มาดูสามตัวเนาะ ว่าจะเป็นตัวไหน ก็จะใช้กลุ่มตัวเลขตามสถิติเนาะ เพราะว่าในสถิตินั้นเทียบออกมาแล้วเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมี 342 329 418 553 แล้วก็ 564 นะครับ นี่ก็เป็นสูตรเนาะที่ได้จากการวิเคราะห์นะครับ พี่น้อง FC ก็มองนะครับ มองผลลัพธ์เนาะ มองสถิติที่ลุงวางดึงออกมานะครับ แล้วก็กลุ่มตัวเลขที่ลุงวางไว้ให้นะครับ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้ก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้ แต่ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับ สูตรเนาะ สูตรที่ลุงนำมาวิเคราะห์รอบนี้นะครับ ก็เป็นการเอาสูตร 2 สูตรนะครับ มาชนกันเหมือนเดิมนะครับ เหมือนที่เคยทำมานะครับ แต่ว่าจากการเทียบสถิตินะครับ หรือว่าการหาผลลัพธ์เนาะ ซึ่งก็บางสูตรก็สามารถเทียบได้หลายตำแหน่งนะครับ ก็คือหลายแถวนั่นเองเนาะ แต่วันนี้นะครับ สูตรเหมือนกัน 3 ตัวนะครับ เทียบได้แค่ 2 แถวเองนะครับ เพราะฉะนั้นการวางตัวเลขหรือว่าการเทียบสถิติก็จะได้แค่เลข 2 ตัวนะครับ ส่วนอีกสูตรหนึ่งนะครับ ก็คือสูตรเหมือนกัน 2 ตัว สูตรนั้นก็เทียบได้แค่ 3 แถวนะครับ ตัวเลขที่ดึงออกมาเทียบเนาะก็ได้แค่ 3 ตัวนะครับ ก็เลยเป็นตัวเลขที่ไม่เยอะนะครับ ในงวดนี้เนาะก็อาจจะเป็นทางเลือกให้กับพี่น้องได้ตัดสินใจ ทางเลือกลดลงนะครับถือว่าเป็นการโชคดีหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะก็ต้องลุ้นกันนะครับท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ที่ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะก็เหมือนเดิมนะครับลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์เนาะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้รับชมกันนะครับ เจอกันใหม่เนาะหลังจากที่ลุงตั่นกลับมาจากอุบลนะครับ ก็จะทำคลิปให้กับพี่น้องได้รับชมกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ